สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แสนเศร้ามากๆเลยแย่มากเลยพี่ฟิล์ม
น้องไม่ไหวแล้ว
เราต้องแยกแยกย้ายกันแล้วนะลีโอเสือ
พี่ฟิล์มอุ้มใครอยู่
พี่เสือ
พี่เสือ ไม่น่าเลยอ่ะไหนลีโออ่ะลูก
น้องเพิ่งจะห้าหกเดือนเอง
เกินแล้วประมาณเจ็ดเดือน
เอาเหรอ
ก็คืออย่างนี้นะครับวันนี้น้องแมวของเราทั้งสองตัวนะครับเจ้าลีโอเจ้าเสือของเราเนี่ยนะครับอายุครบเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนกว่าแล้วด้วยนะแม่เนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วเขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยพอแมวเป็นหนุ่มเต็มตัวเนี่ยแล้วที่บ้านเรามีทั้งหมดหกตัวใช่ไหมเขาอาจจะปิดอ่าปิดก็คือฉี่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเพื่อ
สร้างอาณาเขต
อ่าสร้างอาณาเขตใช่นะครับ
กลางอาณาเขต
เพราะว่าเขาจะกันไว้ว่าตรงนี้ของเขานะตรงนี้ของเขาตรงนั้นของเขานะ
ใช่
กลายเป็นว่าเดี๋ยวพอวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ ฉี่ใช่ไหม
อือฮะโอ้
ตัวอื่นก็จะมาทับกลิ่นกันกลายเป็นว่าเดี๋ยวบ้านเราก็จะเหม็นเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย
ใช่ กัดได้
ฮีโร่กับลาเต้นะครับเราก็ไปทำหมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยก็เศร้าเหมือนกั่น
ใช
อ่า
เราทำไมก่อน
จริงๆน้องแมวของเราไม่ได้เศร้านะลาเต้กับฮีโร่เนี่ยก็คือเหมือนกันแต่ว่าวันนี้
เรา
มีสองหนุ่มที่โตไวมากนะครับ
มี
เราก็เตรียมตัวจะพาน้องไปตัดไข่ทิ้งแล้ว
ตัดไข่
เรียกว่าทำหมัน
อ๋อ
โอ
ทำหมัน
ทำหมัน้
ยตัดไข่ดูโหดร้ายก็บอกว่าเราจะพาเขาไปทำหมันค่ะ
อ๋อฟังดูโหดร้ายใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าแมว
ใช่
เออ
ตัวเมียที่บ้านเรายังไม่ได้ทำหมันไงเดี๋ยวท้อง
ใช่ครับผม
แล้วแมวตัวเมียที่บ้านเราอ่ะถ้าไม่แข็งแรงอ่ะก็ไม่ควรทำหมัน
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็หนุ่มๆบ้านนี้ต้องเสียสละ
อ่า
ใช
น้องจะเป็นขันที
่
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เขาทำอะไรเนี่ยทำอะไร
เหมือนฮีโร่เดย์เลยอะแม่
อืมเงยหน้ามาก่อน
อ่า
เครียด
ตากระตุกแล้วนะ
พี่เสือ
นั่นก็ไม่เอาอะไรแล้วเหมือนกัน วันนี้คือพาไปคลินิกช่วงเช้าแล้วแบบเขาบอกให้มาตอนเย็นเพื่อที่จะได้อดอาหาร นี่ก็ร้องอยู่บนรถโอ้โหไปอยู่นู่นตายแน่เลยอ่ะ
อื ม
เออน้ำตาปริบๆแล้วนะ
โอ้ ฝั่งนี้
ตัวสั่นเลย ทำไมต้องมุดอย่างนั้นนะ
ไม่รู้
ก็โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะส่งผู้กล้าของเราทั้งสองตัวนะครับไปทำหมันแล้วนะครับยังไงก็ขอให้น้องปลอดภัยนะครับงั้นเดี๋ยวเราพาน้องแมวของเรานะครับไปคลินิกนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รับกลับนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูอาการน้องแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช
ยังไงก็ดูแล้วปลอดภัยแหละเพราะเราไปคลินิกที่มันดีนะครับไม่ใช่ไปคลินิกแบบธรรมดาธรรมดานะยังไงน้องแมวของเราก็ปลอดภัยแน่นอนนะ
่ ค่ะ
ใช่
ใช
ครับ
ไหม
่
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวมาเจอน้องอีกทีก็คือพรุ่งนี้นะโอเค
หลังจากที่แบบว่าทำหมันเรียบร้อยแล้วเราก็มารอดูอาการกันว่าจะแบบว่ามึนยาหรือเปล่า
น่าจะเดินเซเลย
เออสภาพจะเป็นไงพอไม่มีไข่แล้ว
ลุง
ฟิน
เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยดีมันก็จะจืดๆหน่อยครับน้องๆอืมตอนนี้เขาก็ตาแฉะอยู่ด้วยนะครับเนี่ยฮีโร่บอกโชคดีนะเด็กๆ
จึบ นี่ผ่านมาเจ็ดแปดปีแล้วที่ตัดไปอะ
<laughs> เจ็บนิดเดียวแต่เสียวไปอีกนาน
นี่นะคะเดี๋ยวแม่จะให้คุณหมอพาเขาไปทำหมันแล้ว อยู่ในตะกร้าเงียบๆเลย ไหนเชยชมหนุ่มหล่อ
เอามาอดอาหารก่อน
อดอาหารก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็จะพาน้องไปทำหมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะคะประมาณห้าโมง
ใช่เขาเพราะว่าเราเอาเขามาอดอาหารประมาณสี่ห้าโมงพรุ่งนี้ก็
ใช่ค่ะ
มารับประมาณนี้แหละ
อืม
อุ้ยเราดูสภาพเขาด้วยนะคะว่าโดนทำหมันแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าพี่พยาบาลคอยปลอบอยู่นะคะ
ตอนนี้นะครับลีโอกับพี่เสือนะครับก็มาถึงบ้านแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยเขากลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ถ่ายเพราะตอนที่เขากลับมาเนี่ยพี่ฟิล์มเขามีเลือด
ใช่ อ่าเขายังแบบว่าเป็นแผลอยู่เพราะว่าตอนที่ไปรับอ่ะเขาเพิ่งทำเสร็จแล้วเขาก็เพิ่งตื่นกันด้วยนะคะก็เลยสภาพอาจจะแบบว่ามึนๆอึนๆอยู่นิดนึงอะไร
ใช่มัน เหมือนเพิ่งทำเสร็จ
อ่าเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วทีเนี้ยแผลเขาอ่ะจะมีเลือดซึมออกมาแล้วก็นั่งตามบ้านเงี้ยก็
เงี้ย
มันจะเลอะ
เลอะเลือดไปหมดเลยเราเลยไม่ได้ถ่ายนะครับปล่อยก็พักก่อน
ค่ะ
แล้วเนี่ยพอถึงวันที่สองปุ๊บนะครับเขาก็แข็งแรงดีนะครับ
ใช
กลับมาปกติร่าเริงแจ่มใสไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นแล้วก็
่ ดื้อเหมือนเดิม
ซนซนมากด้วยแต่ที่สงสัยคือเขาขี้อ้อนมากกว่าเดิม
ใช่
นี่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 ปกติใช่ไหมพอจะจับก็จะเดินหนีอันนี้เข้าใส่จ้า
ใช่นิดนึง นี่นี่ดูดูดูเสือก่อนดูดูดูโอ้
อ่ะลีโอของเรานะครับก็นอนอยู่นะครับพักผ่อนเดี๋ยวคืนนี้จะเล่นกันนะครับว่างั้น
ใช่ เขาบอกว่าประมาณสามวันนะถึงหายอันนี้เสือ
อันนี้พี่เสือ คู่นี้เขาจะเป็นแมวคนละครอกนะครับที่ได้มาจากคนละที่นะ
ใช่แต่เหมือนพี่น้องกันเลย
ก็ปลอดภัยนะครับทีเนี้ยน้องแมวของเรานะครับทั้งสองตัวเนี่ยทำหมันหมดแล้วนะครับ
มีลูกไม่ได้แล้ว
ใช่
ใช่มีลูกไม่ได้แล้วเสียดายจังเลย
เฮ้ย
นั่น
ใครอะ
มี
ลาเต้ลาเต้
ลาเต้
แล้วแต่เหรอ
เฮ้ย
อืมเพราะว่าลาเต้อะร้องอยากขึ้นบนบ้านไง
อย่าใส่ร้ายมีเฮ้ยลิ้นลิ้น ลิ้น
อ่ะ
ลิ้น
ลีโอตื่นแล้วลีโอครับ
ลิ้นมันลิ้นมัน
กันนอนกัดลิ้นอ่ะ ลีโอไปแล้วมีการเรียกเกิดขึ้นแล้วไหนอะ อ่ะ
เป็นไร
เอ้าทำไมนอนท่านี้
แต่จำได้ว่ายาหมดแล้วนะ
ลิ้นอะ
จะโชว์ลิ้นทำไม แกล้งตายเหรอ
อ่ะลีโอไปไหนอะลีโอไปหาลาเต้อะฟิล์ม
ใช่อยากขึ้นบ้าน
อ๋ออยากขึ้นไปเล่นข้างบน
ใช่แล้วแต่ว่าเนี่ยหลังจากที่เราพาเขาไปทำหมันตอนนี้เขาก็โอเคขึ้นแผลเริ่มใกล้ปกติแล้วเดี๋ยวก็หายนะคะเท่ากับว่าไปทำหมันรอบนี้ไม่เป็นอะไรไม่มีผลข้างเคียงอื่นๆที่อันตรายนะคะ
ไอ้ตาตาไปนะ ใช่
แมวเราปลอดภัยทั้งสองตัวนะครับ
หายไวแข็งแรง
ใช่จริงๆอ่ะเมื่อวานกลับมาเขาก็เล่นกันเลยนะ
อืม
ใช่
แต่ว่าใส่คอล่าให้กันเลียอะไรอย่างงี้ด้วยจะได้ไม่ติดเชื้อ
ครับ
ไม่เลียมั่ว
ลาเต้มานี่แล้วไปไหนแล้วอ่ะอยู่โน่น จริงๆแมวเราตัวผู้ทั้งสี่ตัวนะครับฮีโร่อยู่ด้านบนหลังน้องฟิวฝั่งโน้นนะครับก็ทำหมันแล้วนะครับแต่ว่าแมวตัวเมียเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ใช่ อือหือ
พ่อไม่อยากส่งไปทำหมันเพราะว่า
เขาต้องผ่า
ใช่กลัวสงสารน้องด้วยนะครับก็เลยมองว่าเดี๋ยวให้ตัวผู้ดีกว่าตัวผู้ง่ายหน่อย
เขาแค่แบบว่าตรงไข่นิดเดียว
ใช่ครับตัดนิดนึงนะครับโน่นโน่นโน่นนั่งอยู่โน่นแล้ว
ขึ้นเฉย
เออ
ไอ้
อืม
ขึ้นเฉย
เนี่ยไม่อยากทำหมันไงมี่เขาเป็นตัวเมียเขาน่ารักเห็นปะ
อือหือ
นี่ต้องให้ฟิวอุ้มลูกรักน้องฟิวนะครับตัวนี้
นี่นี่เห็นไหม
ระวังเขาตบหน้านะลูก
มานี่เร็วคนสวยคนสวยของมัมมี่
คนสวยไม่เอา
เร็ว
นั่นแหละประมาณนี้แหละน้องแมวบ้านเราถือว่าปลอดภัยนะคะ หลังจากที่ไปทำหมันมา
ใช่
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะโอเคขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ดูปกติเห็นปะไม่ตื่นด้วย
นี่ปกติไม่ปกติดูนี่ดีกว่า
ก็ปกติอยู่นะ
อืมยิ่งกว่าปกติอีกอะ
จริง
ปกติกันเนี่ย
ตอนกลับมาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนแค่แบบไปนอนมาเฉยๆอะ
เด้อเด้อทำเป็นดม
นี่นี่ไงเรียวมาแล้ว
ลีโอ
อย่าเอามาเดี๋ยว
ลีโอเป็นแมวที่หล่อมากพ่อยังเสียดายนะไม่อยากทำหมันเขาแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเราไม่สามารถรับภาระเลี้ยงดูลูกๆเขาได้อีกแล้ว
ใช่
คอก
นะครับ
เพราะมาทีนึงก็
หนึ่งมีเกือบสิบบาท
หกตัวห้าตัวเจ็ดตัวแล้วแต่คลอกนะแต่ถามว่าเสียดายนะเพราะลีโอเนี่ยซื้อมาตั้งหมื่นสองแล้วเขาหล่อมาก
หล่อมาก
มันเป็นพ่อพันธุ์ที่ดี
ใช่เอ้ยเขาเป็นได้นะฟิล์ม
หล่อมาก
ใช่ทรงเขาอะไรอะดูดู
หัวเขาใหญ่นะครับหน้าเขากลม
โคนหางอะไรอะดู
อืม
ขายของ
เนี่ย
เฮ้ยทรงเขาดีมากเลยนะแมวตัวเนี้ยพ่อชอบมากเลยอะสีก็สวยด้วยนะ
ใช่ดูดูดิ
แต่ก็อย่างที่บอกพอเรามีแมวตัวผู้เยอะๆเขาจะปิด
อือหือ
เพื่อแบบแบ่งอาณาเขตเพราะฉะนั้นบ้านเราเหม็นอยู่ไม่ได้อย่างลาเต้กับฮีโร่เขาจะไม่ปิดเพราะเราทำหมันเขาตั้งแต่เด็กนะครับ
แบ่งอะไรคิด
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรครับทำไปแล้วก็นะขันทีไปลูก
แล้วก็ดูแลนางสนมซะ ดูแลเขาซะ
ขนมมี่ มี่ก็น่ารักนะเขายืนแบบแบ๊วๆดีอะตัวเนี้ย
ยินตัวนี้สู่ง
ใช
เนี่ย
แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้ชอบติดมือเขาเนี่ย
แต่ เขาจะขี้กลัวนิดนึงเขาจะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนอื่นนะครับชอบอยู่ตัว
ชอบขวด
ใช่
เดียวอ่ะนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะอ่ะพี่เสือบอกรำคาญขึ้นไปนอนอีกแล้วพี่เสือ อะไรมนุษย์
อย่ายุ่ง
อะไรมนุษย์ อ่ะ
อุตส่าห์หนี
นี่นะครับลีโออยู่นี่โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละวันนี้นะครับเรามาอัปเดตให้ดูกันแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็เอาแมวไปทำหมันเรียบร้อยแล้วน้องแมวเราปลอดภัยเราก็
ใช่
ปลอดภัย
ดีใจนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันใหม่อีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย